สวัสดีค่ะ มาพบกับครูโบนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ หน่วยการเรียนรู้แรกที่เราจะเรียนก็คือ เรื่อง การสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ การสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นเนี่ยเป็นหน่วยการเรียนรู้แรกนะคะ ที่เราจะเรียนมีทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ เรื่องที่ 2 วิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น เรื่องที่ 3 ความจริงและข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ค่ะ เรื่องแรกนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะ อันนี้เป็นความสำคัญนะคะของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะ ประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องราวหรือเหตุการณ์สำคัญของผู้คนและสังคมในอดีตนะคะ ซึ่งเราจะใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญในการค้นหาข้อมูลเพื่ออธิบายเรื่องราวในอดีตนะคะ หากว่าเราไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มาช่วยสนับสนุน หรือว่าเราพบเห็นเนี่ยก็ถือว่าเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยเป็นแค่การสันนิษฐานหรือการคาดเดาเท่านั้นนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็คือร่องรอยที่เกิดจากการกระทำของผู้คนในอดีตที่หลงเหลือให้เราพบเห็นในปัจจุบันนะคะร่องรอยต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจเกิดจากการตั้งใจสร้างขึ้นด้วยวัตถุประสงค์บางอย่าง เช่น รูปเคารพ ศาสนสถาน เครื่องมือเครื่องใช้ หรืออาจจะเป็นร่องรอยที่ผู้คนในสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ตั้งใจสร้างขึ้นนะคะ แต่ร่องรอยเหล่านั้นเนี่ยสามารถทำให้เราศึกษาเรื่องราวในอดีตได้ เช่นโครงกระดูกมนุษย์เป็นต้นนะคะ ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งเป็น2ประเภทค่ะ ประเภทแรกหลักฐานชั้นต้นค่ะ หลักฐานชั้นต้นนะคะ มีหลักฐานชั้นต้น แล้วก็ประเภทที่2หลักฐานชั้นรองค่ะ หลักฐานชั้นต้นคือ หลักฐานที่เกิดขึ้นในสมัยเหตุการณ์นั้นๆ เช่น สิ่งของ เครื่องใช้ สิ่งก่อสร้าง รูปถ่าย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นหลักฐานที่เกิดจากผู้ที่อยู่ร่วมเหตุการณ์ นั้นๆนะคะ ได้บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ อันนี้เป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในสมัยเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ก็จะมีแจกัน แจกันนี่ก็เป็นสิ่งของเครื่องใช้สมัยก่อนนะคะ มีเจดีย์นะคะ เป็นโบราณสถานนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพถ่ายค่ะ อันนี้เป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นจากผู้ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ได้บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็มี จารึก พระราชพงศาวดารนะคะ จดหมายเหตุ พระราชหัตถเลขานะคะ ต่อไปประเภทที่2ค่ะ หลักฐานชั้นรองค่ะ หลักฐานชั้นรองก็คือ หลักฐานที่ผู้สร้างได้รวบรวมเรื่องราวจากผู้ ที่ผู้อื่นเล่าหรือสร้างขึ้นภายหลังเหตุการณ์นั้นๆนะคะ คือได้มาบันทึก แบบบันทึกจดเอาไว้หลังที่ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ โดยผู้สร้างเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะคะ โดยตรงนะคะ ก็มี ตำราสารานุกรม ประวัติศาสตร์ งานวิจัย หนังสือเรียน ประวัติศาสตร์อย่างนี้นะคะสรุปค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะก็คือร่องรอยที่เกิดจากการกระทำของผู้คนในอดีตที่หลงเหลือให้เราได้พบเห็นปัจจุบันนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ มีชั้นต้น กับชั้นรองนะคะ มีชั้นต้นก็หมายถึง หลักฐานที่เกิดขึ้นจากผู้ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ได้บันทึกไว้เป็นหลักษร หลักฐานชั้นรองก็คือหลักฐานที่ผู้เขียนได้รวบรวมเรื่องราวจากผู้อื่นเล่าหรือเขียนขึ้นภายหลังเหตุการณ์นั้นๆนะคะ โดยผู้เขียนเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นโดยตรงนะคะ หรือว่าผู้เขียนอาจจะใช้หลักฐานชั้นต้นเนี่ยมาเขียนเล่าเป็นเรื่องราวนั้นๆนะคะ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยเดี๋ยวก็ ครูจะ อธิบายเพิ่มเติมในชั้นเรียนนะคะ เมื่อเราได้พบเจอกันนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำใบงานดูนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนค่ะ ในชั่วโมงนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ